ถ้าสมมติเราดูเนี่ยดิจิทัลวอลเล็ตอาจจะต้องสำคัญแล้วล่ะน้ำท่วมวันนี้ประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนกันเยอะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คนก็ถามว่าโอ้ทุกวันนี้ปากท้องมันไม่พอ
อืม
ใช่
ตลาดนัดตลาดนัดแม้กระทั่งคนขายมาทุกวันนี้กล้วยน้ำว้าที่เรากินกันนะ
ครับ
โอ้แพงมากพี่มด
60 บาทแล้วไม่ใช่กล้วยไทยนะลูก
อา
อื ม
มันคือกล้วยเวียดนาม
เอาจริงเหรอ
ว้าย
กล้วยน้ำว้าที่เรากินกันอยู่นี่คือนำเข้าจากเวียดนามนะ
อืม
อ้าวเหรอ
คือกล้วยไทยขนาดเดียวกันเนี่ยในปีที่ผ่านมากล้วยไทยผลผลิตไม่พอมันก็ล้มหายตายจากกันไปเยอะพอสมควร
ครับ
อ๋อ
วันนี้เรากินกล้วยเวียดนามซึ่งขนาดที่เขาไปซื้อมันจากพ่อค้าคนกลางหวีหนึ่ง30-40แล้ว
อา
วันนี้บางคนกินกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าเราเคยกินกันแพงสุดเนี่ย30 บาท
ใช่
ค่ะ
พี่ว่าเนี่ยพี่ซื้อที่ห้วยขวางนี่มันคือเป็นกลางเมืองแล้วเนี่ย
อาๆๆ
30 บาท
ครับ
วันนี้กล้วยน้ำว้าปาไป60 บาท
เท่าตัว
อาช่วงสารทจีน70ไป80อะ
ขนาดเดียวกันกล้วยหอมที่กินกันอะช่วงสารทจีนนี้เป็น100-200นะ
ครับ
วันนี้คือข้าวของต้องยอมรับมันแพงพอสมควร
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงก็แล้วแต่ใครจะเป็นนายกใครจะเป็นรัฐมนตรีใครจะเป็นรัฐบาลคนก็จะถามว่าดิจิตอลวอลเล็ตกูจะได้ไหม
อา
เออยังไงตกลงยังไงอยากฟัง
ถูกไหม
ครับผม
คำตอบชัดเจน
เพราะมันก็มีแต่ละวันข่าวแต่ละวันมันไม่เหมือนกันเอาละ
อืม
สรุปโดยไปต่อแน่นอนฮะ
อา
แต่จะมีการปรับเงื่อนไขหน่อยนะคืออย่างแรกจะแจกเงินสดกลุ่มเปราะบางก่อนเลย
โอเค
คราวนี้ไม่มีอีโก้แล้ว
ค่ะ
จะแจกเงินสดผ่านกลุ่มเปราะบางผ่านบัตรคนจน
เอาไปเลยว่างั้น
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แม้บัตรคนจนนี้ต้องยอมรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
สุดท้ายก็
ครับ
มันเป็นสมัยยุคลุงตู่
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ขณะเดียวกันถ้าวันนี้เราแจกคนจนไปพี่คิดว่ามันจะดีเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบ
เพราะเขาต้องใช้เงินแน่ๆ
ระยะเร็วใช
อาใช่
่
เพราะว่าถ้าสมมติคนยังพอมีอย่างเงี้ยอย่างแองจี้สมมติเขาแจกเงินสดไปเธอก็จะเก็บครึ่งนึงใช้ครึ่งนึงถูกต้องไหมแต่คนที่ไม่มีอ่ะ
อืม อืม อา
คนที่บอกว่าจะเอาเงินที่ไหนไปเติมน้ำมันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อหนังสือให้ลูก
อืม
ครับ
จะเอาเงินที่ไหนแบบว่าไปแบบว่าซื้อข้าวของเครื่องใช้
อืม
หรือไปเอาซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่
อุปโภคบริโภค
จะเอาเงินที่ไหนวันนี้คนกลุ่มนี้กลุ่มเปราะบางเนี่ยยังไงเขาก็ต้องใช้
ค่ะ อา
ใช่
ขอให้มีเงินผ่านมือเขาเถอะ
ถูก
ยังไงเขาก็ต้องใช้
แปลว่าเงินสดได้แน่ๆ
ครับ
เหมือนกับยังไงวันนี้เอาอธิบายง่ายๆว่าตอนนี้รัฐบาลเข้าไปถึงทำเนี่ยมี 122,000 ล้านบาทแล้ว
อันนี้มีในมือแล้ว
อาใช่ครับถูก
มีอยู่ในมือและ 122,000 ล้านบาท
ครับ
ค่ะ
ผ่านทุกอย่างมาหมดแล้ว
อา
อืม
แต่ขณะเดียวกันจะใช้ยังไง 122,000 ล้านบาทเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
จะจัดแจงแบบไหน อื
เพราะฉะนั้น
อืม
ม
กระตุ้นเศรษฐกิจไปให้นั่งรอดิจิตอลวอลเล็ตเหรอเขาบอกคนจนตายพอดี
ครับ อาตาย
ใช่เราไม่ไหวแล้วไหนจะ
รอไม่ไหวมันนาน
คนจน
หาช้ง
มาก
ตายพอดีถูกต้องไหมฮะ
หาใช้อีก
ใช่ครับ
วันนี้ทำยังไงกันนะให้พวกเขาอะมีเงิน
อืม
อะเงินสดเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่สำคัญสุดไปซื้อผักได้
อาหมุนเวียนได้
ไปซื้อหมูได้
อืม
แม่ค้าก็รู้ว่ามาได้เงินสดปุ๊บแม่ค้าก็จะไปซื้อของมาขายต่อกันยังไง
ซื้อแก๊สซื้อนู่นซื้อนี่อาใช่
ถูกต้องไหม
ค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันวันนี้ความคืบหน้าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทในกระเป๋าดิจิทัลวอลเล็ตก่อนนะฮะซึ่งเป็นนโยบายเรือธงเลยล่ะภายใต้ความหวังของพรรคเพื่อไทยเนี่ยซึ่งหลายคนกังวลว่าเอาละเราหมดจากนายกเศรษฐาไปแล้วนายกเศรษฐาแก้วไปแล้วเนี่ยนะฮะลงจากตำแหน่งไปแล้ว
อืม
สมัยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรจะทำต่อหรือไม่
ครับ
วันนี้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะฮะเปิดเผยโครงการดิจิทัลวอลเล็ตยังสามารถเดินหน้าต่อได้นะฮะแต่รูปแบบเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนไปในบางส่วน
อืม
ทั้งที่นี้มีรายงานเพิ่มเติมว่าการเดินหน้าของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะมีการปรับเงื่อนไขเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นการแจกเงินก่อน
ค่ะ
แจกเงินให้กับกลุ่มเปราะบางก่อน
ครับ
ซึ่งเห็นด้วยนะฮะ
อาใช่ครับ
เห็นด้วยคือคนที่เขาไม่มีจริงๆก่อน
เขาต้องใช้
อาถูก
กลุ่มเปราะบางอ่ะที่ลงทะเบียนไว้ก่อนอันดับแรกก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้ว ค่ะ
ครับ
บัตรคนจนอา
บัตรคนจนซึ่งตรงนั้นน่ะรัฐบาลที่แล้วเขาได้พิสูจมาแล้ว
อา
อา
วันนี้มันก็ไม่ต้องไปมีอีโก้กันแล้วล่ะ
ครับ
คือมันไม่เสียเวลา
ว่าอันนี้มันเป็นของ มาไม่เสียเวลาเพราะอันนั้น
อืม
อืม
มันเป็นของรัฐบาลชุดที่แล้วของลุง
ก็
ครับ
ตู่
ใช้ข้อมูลชุดเดิมเลยจะได้ไม่ทำงาน
อืม
เฮ้ย
ซ้ำซ้อน
ซึ่งดีนะ
ดีนะ
คืออันนี้มินว่ามันเป็นข้อดีตรงที่ว่าปกติแล้วเราเห็นเวลามีรอยต่อระหว่างรัฐบาลน่ะเริ่มใหม่ทำใหม่สุดท้ายคนที่เสียผลประโยชน์และเสียเวลามันคือประชาชน
อืม ถูกต้อง
เพราะว่าดิจิตอลวอลเล็ตคุณก็ต้องไปเสียเงินทำแอปใหม่อยู่ดี
ใช่
อาถูก
ถูกต้องไหม
ครับ
อันเนี้ยต่อเนื่องไปเลยดี
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องไปเดินหน้าต่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอย่างที่บอกนะฮะจะแจกเงินให้กับกลุ่มเปราะบางที่ลงทะเบียนไว้ก่อนเป็นอันดับแรก
กว่า
อืม
ในวงเงิน 122,000 ล้านบาท
ครับ
ตามที่สภาเห็นชอบอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม 122,000 ล้านบาทนะฮะมาใช้แจกหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งจะเป็นการแจกเงินสดนะฮะ
อืม
เงินสดผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือถ้าเราเรียกกันธรรมดาคือบัตรคนจน
ครับ
จำนวน 10,000 บาทน้อง
อืม
ในครั้งเดียวเลยแจกไปเลย
อืม
10,000 บาท
สรุป 10,000นะ
จบ
10,000 บาท
โอเค
ตัวเลขยืนยันแล้ว
ตอนเบื้องต้น
อะฮะ อา
เบื้องต้น
เพื่ออะไรฮะวันนี้แจก10,000เพื่อไปกลุ่มเปราะบางเนี่ย
ค่ะ
เพื่อเป็นการช่วยกลุ่มเปราะบางที่ต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐก่อน
เยอะนะ
ครับ
เยอะนะ
นะฮะซึ่งดีใจ
เยอะ อืม
แล้วเป็นเงินสดอะเยอะมากนะ
ถูก
หลังจากนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมก็ต้องรอฟังให้ชัดเจนหลังจากถามกันว่าเงิน 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยยังทำต่อนะฮะในรัฐบาลนายกแพทองธารหรือเปล่าคำตอบคือวันนี้ทำต่อนะฮะ
อืม
อา
ทำต่อนะฮะแต่ขณะเดียวกันวันนี้เราแจกกลุ่มเปราะบางก่อนซึ่งกลุ่มเปราะบางเนี่ยเราก็วัดจากไหนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่ะ
ครับ
เราไปฟังเสียงคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สักนิดหนึ่งฮะ
โครงการดิจิทัลวอลเล็ตมันสามารถเดินหน้าได้นะครับโดยรูปแบบอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับในบางส่วนเพื่อให้มัน แน่นอนให้เกิดความมั่นใจที่สุดถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำมาจนถึงปัจจุบันนะครับประเด็นแรกเลยผมต้องเรียนว่าด้วย สิ่งที่คณะรัฐมนตรีถึงแม้จะเป็นชุด ก่อนหน้านะครับเป็นชุดที่รักษาการอยู่เนี่ยได้มีมติไปแล้วนะครับในขณะนี้ยังไม่มีคำสั่งอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นการเดินหน้าโครงการทั้งเรื่องของการลงทะเบียนทั้งเรื่องของการเตรียมความพร้อมทุกอย่างมันก็เดินหน้าของมันอยู่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปลายสัปดาห์ก็มีการประชุมของคณะทำงานแต่ว่าผมเองก็ ด้วยความเป็นรักษาการเราก็ให้เกียรติเราก็ยังไม่เข้านะครับแต่ก็ให้ส่วนงานราชการเขาเดินหน้าในตัวของการทำงานไปนะครับเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามเนี่ยเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้เราก็เดินหน้านะครับสองก็คือเมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่แล้วมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอย่างเป็นทางการครบถ้วนนะครับ หากจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถูกใจกับประชาชนมากขึ้นและที่สำคัญก็ที่สุดก็คือประเด็นใดที่ยังทิ้งประเด็นที่อาจจะมีข้อห่วงใยทางกฎหมาย นะครับเราก็ต้องพยายามปรับแก้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้เพื่อให้โครงการเดินหน้าแล้วก็ การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด
หนึ่งงบเพิ่มเติม67เนี่ยมันเหลือเวลาน้อยแล้วแล้วเราก็ขอมาแล้วเนี่ยค่ะจะใช้ก่อนเลยยังไงเพราะว่ามัน
ประเด็นนี้เนี่ยต้องเรียนว่ามัน มีประเด็นจริงๆนะครับในส่วนของงบ67ซึ่งวุฒิสภาได้ผ่านความเห็นชอบมาแล้วส่งมาที่คณะรัฐมนตรี นะครับเข้าใจว่าท่าน ปฏิบัติราชการนายกรัฐมนตรีท่านภูมิธรรมเนี่ยได้ดำเนินการในส่วนของกฎหมายก็คือส่งไปตามขั้นตอนนะครับดำเนินการแล้ว
มาแล้วครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือรัฐมนตรีหนิมก็พูดเอาไว้นะฮะว่าเงิน 10,000 บาทดิจิตอลเนี่ย
ครับ
ยังจะทำกันต่อหรือเปล่า
อืม
เมื่อกี้มีคอมเมนต์บอกจ่ายค่าไฟได้ไหมคราวนี้จ่ายได้
ใช่เขาบอกว่า
เอาแล้ว
แล้ว
ไม่เขาบอกไม่ใช่บอกว่าแจกค่าไฟได้บอกว่าไม่ต้องแจกหรอกลดค่าไฟได้ไหม
ลดค่าไฟเดี๋ยวมันจะเป็นแผนต่อไปแล้ว
เอาเหรอคะ
เฮ้ย
เพราะว่ามันจะเป็นแผนต่อไปของรัฐบาลว่าทำยังไงให้มันเห็นผลงาน
โอ้โฮ
เพราะที่
เออ
เจ๋งเลยอะ
ผ่านมาคำพูดของคนคนหนึ่งว่าทำไมไม่เห็นมีผลงาน
ใช่
ไหนก่อนเข้ามาทุกคนบอกจะลดค่าน้ำค่าไฟเพราะค่าไฟเนี่ย
ถูก
อืม
มันเป็นอุปสรรคหลักของมนุษย์ทุกคน
เพื่อไทยพูดว่าเข้ามาปุ๊บลดทันที
ลดค่าแต่คราวนี้ก็ไม่เห็นจะลดเลย
นี่
เอาอะ
แต่ขณะเดียวกันมันมีแต่เพิ่มค่าไฟ
ใช่
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวก็ต้องดูว่าลดค่าไฟยังไง
ครับ
ขณะเดียวกัน เขาบอกเลยว่าจะทำต่อรัฐบาลนายกแพทองธารเนี่ยนะฮะ แต่จะทำต่อในรูปแบบไหนก็อย่างที่บอกนโยบายนี้เป็นเครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการดึงเศรษฐกิจที่กำลังตกต่ำอยู่ในวันนี้ให้ดีขึ้น
ครับ
คำว่าดิจิทัลวอลเล็ตมีความสำคัญคือ1กระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหัวใจสำคัญ
อืม
2ต้องทำให้คนไทยเนี่ยได้เรียนรู้เทคโนโลยีด้านการเงินเพราะในอนาคตมันไม่มีเงินสดแล้วถูกต้องไหมฮะ
อา
ในอนาคตมันจะมีแต่เงินดิจิตอลหมดแล้ว
ครับ
ขณะเดียวกันเพื่อโอกาสในวันข้างหน้าอนาคตของดิจิทัลวอลเล็ตจะต้องใช้ประโยชน์โดยการให้ประชาชนกับรัฐบาลสามารถเชื่อมต่อกันได้
ครับ
ซึ่งขณะเดียวกันนะฮะนายกอิงตัดสินใจจ่ายเงินสดแก่คนไทยคนละ 5,000 บาท
อืม
นี่คืออีกโครงการหนึ่ง
อืม
ครับ
ภายใต้โครงการเติมเงินในกระเป๋าให้เสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ตามกรอบงบประมาณรายจ่ายปี
อืม
67 ส่วนอีก
ครับ
5,000 บาทก้อนหลังเพราะอันแรกเนี่ยจ่าย
อ่ะ
5,000 บาทก่อนถูกต้องไหมแอง
อา
ใช่
จี้ที่อาจี้ถาม
ใช่ครับ อืม
ก็คือจ่ายไปก่อน 5,000 บาทอีก 5,000 บาทก้อนหลังเนี่ยจะเติมเงินให้หลังปี งบประมาณปี68ก็
อ๋
อ๋อ
คือเอาง่ายๆ
อ อืม
122,000 ล้านเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็คือจะแจกก่อนคนละ 5,000 บาทในเดือน
โอเค
ครึ่ง
กันยายน
ครับ
อา
ตุลาคม
อืม
หลังจากที่รัฐบาลปี2รัฐเกิดงบประมา
ครับ
ณปี68หมายถึงเดือนตุลาคม
ตุลา
ตุลาคม
ซึ่งมันห่างกันแค่กันยาตุลาเดือนเดียว
เดือนเดียว ครับอืม
30 กันยาต้องใช้ให้หมด 122,000 ล้านบาท
โอเค
เริ่มตุลาเปิดเข้าใหม่ก็เริ่มโหวตงบกันใหม่
อ๋อ
อืม
ของเดือนตุลาคม
ครับ
เมื่องบประมาณผ่านเดือนตุลาคมก็คือโหวตของปีงบปี
อะต้นปีได้ใช้
68 ก็จะได้อีกคนละ 5,000 บาทก้อนหลัง
ครับ มา
นะจะเติมให้ตามงบประมาณรายจ่ายปี68ผ่านสภาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อาจจะปลายปีหรือต้นปีนายกอิงเห็นความจำเป็นว่าต้องใช้เงินจากโครงการนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
แต่ต้องทำอย่างรวดเร็วนะฮะ
ครับ
อา
เพราะเศรษฐกิจไทยตอนนี้เราต้องยอมรับ ปากท้องมันไม่มีเลยจริงๆ
ใช่
ค่ะ
มันอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากมากจริงๆ
ครับ
หากวางแผนดำเนินการทำงานเรียบร้อยก็จะดำเนินการทันทีรัฐบาลจะกำหนดรายละเอียดเงื่อนไขการรับเงินของผู้ขอรับสิทธิ์อีกครั้งว่าจะเป็นอย่างไร
อืม
นะฮะจากรัฐตรงสู่มือประชาชนเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้คือเงินน่ะจากรัฐบาลตรงสู่มือประชาชนเลยหรือผ่านระบบธนาคารพาณิชย์โดยทางเลือกเนี้ยไม่มีระบบชำระเงินหรือเติมเงินแบบดิจิตอลเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม ค่ะ
ครับ
ส่วนอีก 5,000 บาทที่เหลือ
อืม
ก็คือเบื้องต้นน่ะเราได้5คนละ 5,000 กันก่อน
ค่ะ
อาใช่
รัฐบาลเนี่ยจะขอใช้ระบบชำระเงินหรือเติมเงินใหม่คือดิจิทัลวอลเล็ตตามนโยบายเดิมเพื่อเป้าหมายให้คนไทยมีโอกาสเรียนรู้เทคโนโลยีทางด้านการเงินที่กำลังคืบคลานเข้ามาในอนาคต
ครับ อืม โอเคก็เป็น2เวอร์ชันเนาะ
แต่อันนี้คือสำหรับคือถ้าจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือเฉพาะบัตรคนจน
ก็คือคนละ 5,000 บาทก่อน
5,000
แล้วคนที่ไม่มีบัตรหมายถึงว่าเป็นคนจนที่ยังไม่มีบัตรยังสมัครได้อยู่หรือเปล่า
พี่ว่าตอนนี้แจกกลุ่มเปราะบางก่อนเพราะมันมีงบถ้าสมมติใช้ทั้งโครงการอะเลสเซทั้งโครงการเลยอะมันต้องใช้500,000
อืม
ล้านบาท
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
อือฮึใช่ครับ
มันมีไม่พอ
ซึ่งคำถามคือเงินอยู่ไหนอะ
เออมันมีไม่พอ
อืม
กู้ต่อไปนี้คือเอาไหนเคยสัญญาว่าจะไม่กู้
ครับ
ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นวันนี้โอเคละให้กลุ่มเปราะบางก่อน
อืม ใช่ มันมีคนถามมาว่าแล้วคนที่เป็นกลุ่มเปราะบางคือเป็นคนจนแต่ไม่มีบัตร ทำไง
อันนี้ก็คือปัญหา
อา อืม
เออ
ซึ่งก็ต้องรอฟังเขาแถลงแต่ส่วนใหญ่คือตอนที่โควิดอ่ะตอนที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่คุณได้กันมาคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาโอนให้คุณแน่
อา ใช่ ได้แน่ๆ เออ
อะฮะแล้วเกณฑ์ในการตัดสินว่าใครจะเป็นแบบคนที่มี
รายได้
รายได้กลุ่มอ๋อนั่นคือรายได้
ดูจากรายได้ต่อปี
เขาดูจากรายได้อยู่แล้วเพราะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมันเป็นการ
โอเค
รู้สึกจะเป็นรายได้ต่อปีไม่เกิน10,000 เท่าไรสัก
ต่อเนื่อง คือเอาง่ายๆ
อะฮะ
อันเนี้ยคือ 5,000 บาทแรกอ่ะ
อืม
ต่อเนื่องจากโครงการของลุงตู่
ใช่ค่ะ
โอเค
อ่ะเราต้องยอมรับเพราะว่าลุงตู่ทำไว้อยู่แล้วถูกต้องไหมฮะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ใช่ค่ะ
ครับ
ณตอนนั้นก็โอนเงินคนละ
ตอนนั้นก็แจกเงินเหมือนกัน
2,000 บาท ถูก
อืม
ใช่
ต้องไหมก็แจกเงินอย่างเงี้ยแหละบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งมันมีการ
ครับ อืม
double check มาแล้วรอบหนึ่งถูกต้องไหมฮะโดยตอนนั้นรัฐบาลชุดที่แล้ววันนี้ก็เอาเงินเนี่ยที่
อือฮึครับ
122,000 ล้านเนี่ย
ครับ
โอนไปเลย
อืม
คนละ 5,000 บาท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 
อะฮะ
คุณจะไปใช้อะไรอันนี้ก็ไม่มีกฎแล้ว
อา
นะ
ต่อวันน่ะมดใช้ได้เท่าไรต่อวัน
ยังไม่มีรายละเอียดออก
ยังไม่ได้กำหนด
ไม่รู้ว่าจะมีเงื่อนไข
มาเนาะ
อ๋อ
ไหม
ครับผม
ความชัดเจน
อืม
โอเค
ก็แรกๆก็คือก็
แต่แน่นอนวันนี้คือเบื้องต้นคือ 5,000 บาท
5,000
คร่าวๆใครที่มีบัตรใบนี้คุณจะได้แน่นอน5,000
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
บาท
อะฮะ
อ่ะ
สุดยอดแจกเงินสดลดค่าไฟถ้าลดค่าไฟได้นี่โอ้โหเยี่ยมเลย
ก็นี่ก็ไปจ่ายค่าไฟได้
แต่ก็มีอีกหลายสิบล้านตอนนี้ใจตุ้มต่อมอยู่นะว่าแล้วฉันจะได้ไหม
เพราะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่ประมาณ14ล้านคน
อ่านะคะแต่ที่ลงทะเบียนไปเท่าไหร่แล้วล่ะ 50 20
นะครับผมนะฮะ อืม
20
ล้าน
20 ครับผมนะฮะต้องติดตามกันต่อแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ยินข่าวมาแล้วก็ใจชื้นขึ้นนะฮะคุณผู้ชมครับ
กว่า แต่คนส่วนใหญ่เอาจริงนะ
อืม
ตอนดิจิตอลวอลเล็ตคนไม่ได้หวังกันเนาะ
อืม อ๋อ
คนหวังก็มีแต่หมายถึงว่าถ้าไม่ได้คือคนเฮ้ยทำให้เห็นน้ำใจคนไทยนะ
อืม
ว่าถ้าต้องไปกู้กูไม่เอาก็ได้
ไม่เอาดีกว่า
อ่าใช่
ถูกป่ะ
ใช่นะฮะ